สวัสดีครับ มาหาเห็ดคือเก่าครับ เห็ดยูคาครับผม เห็ดขมครับ เห็ดขมทั้งเห็ดขาวนั่นล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มากับสาวไก่คือเก่าครับ คนมาหลายอะล่ะครับมื้อนี้ <laughs> เขาเจ้ามาตั้งแต่บ่ทันแจ้งครับ เอาไปลุ้นนำกันพี่น้องครับ ว่าสิได้บ่เนาะ คือสิหมานอยู่ดอกมื้อนี้ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ครับ ไปครับ
สองดอกแรกค่ะ
เมื่อวานนี่มาที่หนึ่ง มื้อนี้มาที่ห้าพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้มาที่ห้า ฝนตกบักแฮงหนึ่งเมื่อคืน นึกว่าน้ำสิท่วมป่าเห็ดแล้วพี่น้องครับ โอ้
ขึ้นมาดิไป คันเอาเห็ดขมไปมาแต่นี่โลด พอเริ่มแรกมันออกแล้วก็ลูกแม่ก็มาอยู่ ไปแล้ว
สามดอกสวย
เออ มันมีสีหน่อยอยู่
ครับ ดอกงามครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ อีกจุ่มหนึ่ง พี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาพี้อีกครับพี่น้องครับ บู๊ย เห็ดขมงามๆ พี่น้องครับ งามคักมื้อนี้นะ นะ โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ
ขอปลาแหน่ อยากให้มาหาเห็ด ได้กองข้าวแล้วก็ถุงพายแล้วไปหารถเข็นกับรถตุ้ยขี้ โอ้
เออ จะไปคักเขาเจ้า ไปตุ้ยขี้ซั่นบ่
ล้างได้ก็ล้าง ล้างบ่ได้ก็ล้าง
โอ้ ดอกเห็ด ฝนตกออกคักขนาดพี่น้องครับ โอ้ โอ้ หัวหลุด เฒ่า สองดอก สามดอกครับมื้อนี้ โอ้ นี่อีกสองดอกครับ หนึ่งดอกครับ
อ้าว เอามาที่ไหน
อ๋อ สองดอกตัวนี้ อีกสองดอก สองดอก แล้วก็อีกหนึ่งดอก
ลงเรือได้จังเลย
ดอกหนึ่งครับ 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 สองดอก
ลงเรือ พุ่น
ดอกหนึ่งครับ ครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอก ปาด งามคักพี่น้องครับ โอ้
ดอกน้อยหลายแฮง
อื่นยังมาเบิ่งอีก
เรือ เรือ
นี่ครับ ถืกเพิ่นเหยียบ โอ้ บ่ได้ โอ้ โอ้โห มีสามดอกครับผม อ๋อ นี่อีก อื้อหือ โอ้โห โอ้โห นี่นะพี่น้องครับ สี่ดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย
งามเลย
ดอกหนึ่งครับ สามดอกสวยๆ ครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้องครับ อึ๊บ ดอกน้อยก็หลายหลาย
โอ้
เสียดายนะ
เอาแล้วเนาะ เอาแต่ตัวใหญ่
ได้ ปาดเอาแต่ตัวใหญ่
เอาไป ลูก งาม ดอกหนึ่งข้างหลัง
สามดอก
ซ้ำกันเลย
ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆนะพี่น้องครับ หลายครับ นี่ โอ้ โอ้ ดอกหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับ เบิ่งกกขาเพิ่นนะพี่น้องครับ คือตุ๊กตาล้มลุกอีหลีนี่ อีกดอกครับ สามดอกครับอยู่นี่ เห็ดขาว ละโงกขาวอยู่ค่ะ จิ้มเอา จิ้มเอาเลยพี่น้อง ขึ้นเหยียบ ห้าดอก อีกสามดอกครับ หลายครับ สามดอก <laughs> สี่ดอก
ดอก พรางตัวได้ดีแท้
ดอกงามๆ
งามอยู่เด้
ป๊าด แข็ง
รังผึ้งขาวๆอยู่ มักเกิดแซมหญ้านี่เนาะ
แม่น
งาม โอ้ หัวขาด ช่วงนี้เห็ดขมกำลังออก เพราะว่าฝนมันเร่ง
พายุเข้า
แม่น เห็ดเผาะเริ่มวายแล้วพี่น้อง วายแล้วล่ะ มาที่นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งเห็ดละโงกจ้ะ ว่ามันมีคนย่างมาหลายคนล่ะ มันพรางตัวได้ดีเนี่ย บ่เห็นอีหลีเด้ พู้นน่ะ มันงามคัก พรางตัวได้งามอีหลี เนียน พรางได้เนียน เห็นไหม
ดอกก็สีคือเปลือกอยู่ค่ะนี่
เนาะ มันงามค่ะ หาออกไปแล้วจ้ะ ใกล้จะฮอดรถแล้ว ป่าบ่ใหญ่ดอก ป่าน้อยๆ ยังมีหลงเหลือ พุ้น เต็มตาเด้พี่น้อง เอากะต่าใหญ่มามื้อนี้
ได้ส่ำนี้แหละครับมื้อนี้พี่น้องครับ กะต่ามื้อนี้ <laughs> บ่แม่นกะยัง
กับถุง
อันนี้มันปาดตีนอยู่ เอา ออกมาแล้ว ขี่รถออกมาทางนอกแล้วครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้หม่องทางออกนี่ล่ะพี่น้องครับ บ่ได้ลาทางในป่าดอกมื้อนี้ <laughs> คนกำลังเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ เนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ รอชมคลิปหน้าครับผม ว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดยูคาไปแกงจักหน่อยครับ มันก็เป็นป่าของมันต่างหากครับผม ไปผมกลับบ้านครับ